สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านย้อนเวลากลับไปประมาณสัก 40 ปีนะครับ ในช่วงยุค 1980 จนถึงต้น 1990 เนี่ย ตอนนั้นนะครับ ภาษาที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในการเรียนการสอนก็คือภาษา Pascal นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับตัว Pascal ที่ชื่อว่า Turbo Pascal นะครับ เนี่ยอันนี้ผมรันบน DOS Box นะครับ ตัว Turbo Pascal นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์ภาษา Pascal ขึ้นมานะครับเนี่ยอันนี้เป็นหน้าตาแบบจอฟ้าๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราก็พิมพ์ว่าโปรแกรมเข้าไปอย่างเช่น hello เนี่ย แล้วก็ภาษา Pascal จะเริ่มต้นด้วยคำว่า begin แล้วก็จบด้วยคำว่า end ที่มี ตัวจุด แล้วเราก็ถ้าจะพิมพ์อะไรบนหน้าจอนะครับ เราจะใช้ write แล้วก็ ln จะเป็น write แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เนี่ย อย่างเช่นเรา hello world แบบง่ายๆเนี่ย อันนี้จะเป็นไวยากรณ์ของภาษา Pascal นะครับ เราจะเขียนแบบนี้ โดยที่ภาษา Pascal เนี่ยตัวใหญ่ตัวเล็กไม่สำคัญนะครับ อย่างเช่นคำว่า write line เนี่ยเป็นตัว ฟังก์ชันเนี่ยจะเขียนด้วยตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็สั่งไฟล์ save นะฮะ จะกด shortcut F2 ก็ได้นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อง่ายๆว่า hello.pas นะครับ ย่อมาจาก Pascal นะครับ pas เนี่ย แล้วกดโอเค และคราวนี้เราก็สามารถสั่งรันได้ละ สั่งตรงนี้นะครับ มาคลิกตรงนี้เป็น pull down menu แล้วก็รันนะฮะ อันนี้จะสังเกตว่ามันไม่ได้โชว์อะไรบนหน้าจอนะครับ เราจะต้องไปขอดู debug แล้วก็บอก user screen แบบนี้เห็นไหมครับ เราจะได้เนี่ย hello world ขึ้นมาแล้วก็มีขีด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 นะฮะ แล้วเราก็ กด enter ทีหนึ่งกลับมา หรือว่าถ้าเราอยากจะแสดงผล แล้วก็ ให้หน้าจอเนี่ยมันค้างไว้แทนที่จะต้องไปกดตรง debug แล้วก็ดู user screen เนี่ย เราก็จบด้วยคำสั่ง read line นะครับ ตัวนี้ถ้าจะเขียนให้มันดีหน่อยใช้แบบ Pascal case ก็ แบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารันอันนี้มันจะหยุดรอรับตัวคีย์นะครับ คล้ายๆว่าให้กด any key หรือกด enter เนี่ยเพื่อให้หน้าจอนั้นหายไป อันนี้เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ hello world ใส่อันนี้เข้าไปได้รู้ว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง นะฮะแล้วตรงนี้นะครับ ตรงระบบเมนูเนี่ยจะใช้เมาส์หรือว่าใช้ตัว alternate แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรสีแดงตัวแรกก็ได้ อย่างเช่นผมจะมาที่ run เนี่ยก็กด alternate R เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ ใช้ลูกศรเลือกขึ้นลงได้ผมเลือกตรงนี้ run คราวนี้สังเกตนะครับบนหน้าจอเห็นไหมเราจะเห็น Hello World แบบที่มีเครื่องหมายตกใจแล้วคราวนี้มันจะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่มุมซ้ายเนี่ย เราก็กด Enter 1 ครั้งไปจะกลับมาที่ Editor อันนี้คือภาษา Pascal นะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะ ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ สร้างตัวแปรเนี่ยเราก็จะบอกว่าตัวแปรสมมติ i colon integer แบบนี้ แล้วตรงนี้สมมุติว่าผมอยากจะทำ for loop นะครับให้พิมพ์ hello world สัก 10 ครั้งเนี่ย เราก็จะใช้แบบเนี้ย i เราจะใช้ การ กำหนดค่าต้องมีโคลอนเท่ากับนะครับในภาษา Pascal เนี่ย for i เท่ากับ1 to 10 do แบบนี้ แล้วก็มี begin แล้วก็ end แบบนี้นะครับ กดแท็บเข้าไป คราวนี้เดี๋ยวมันก็จะพิมพ์เนี่ยข้อความที่อยู่ภายในระหว่าง begin กับ end ตรงนี้นะครับ hello world เนี่ย 10 ครั้งนะฮะ ผมจะพิมพ์ i อย่างนี้ด้วยก็ได้คอมมาเข้าไป แล้วก็กดฟังก์ชัน key F2 save code นี้ไว้ก่อน แล้วก็กด alternate R run เห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะได้เนี่ย hello world มี 10 ครั้งแบบนี้เรียงกันไปนะฮะ นี่คือหน้าตาของภาษา Pascal นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาษาที่มีโครงสร้างที่ดี เหมาะสำหรับการหัดเรียนเขียนโปรแกรมเอาละครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะย้อนยุคกลับไปในอดีตนะครับ ก็ลองไปหาตัว DOSBox แล้วก็ติดตั้งตัว Turbo Pascal แล้วก็ลองเขียนโค้ดดูได้นะครับ สวัสดีครับ